สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระวิหารเชตวันอารามของท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีใกล้พระนครสาวัตถี ครั้งนั้นแลเป็นเวลาเช้า พระผู้มีพระภาคทรงครองอันตรวาสกแล้วทรงถือบาตรและจีวรเสด็จเข้าไปบิณฑบาตยังพระนครสาวัตถี ก็สมัยนั้นแลอคิกภารทวาชพราหมณ์ก่อไฟแล้วตกแต่งของที่ควรบูชาอยู่ในนิเวศลำดับนั้นแลพระผู้มีพระภาคเสด็จเที่ยวบิณฑบาตตามลำดับไปในตรอกในพระนครสาวัตถี เสด็จเข้าไปยังนิเวศของอคิกภารทวาชพราหมณ์เมื่ออคิกภารทวาชพราหมณ์ได้เห็นพระผู้มีพระภาคเสด็จมาแต่ไกลทีเดียว ครั้นแล้วได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่าหยุดอยู่ที่นั่นแหละคนหัวโล้นหยุดอยู่ที่นั่นแหละสมณะหยุดอยู่ที่นั่นแหละคนถ่อยเมื่ออคิกภารทวาชพราหมณ์ทูลอย่างนี้แล้วพระผู้มีพระภาคได้ตรัสถามว่าดูก่อนพราหมณ์ก็ท่านรู้จักคนถ่อยหรือธรรมที่เป็นเครื่องกระทำให้เป็นคนถ่อยหรือพราหมณ์จึงตอบว่าท่านพระโคดมข้าพเจ้าไม่รู้จักคนถ่อยหรือธรรมเป็นเครื่องกระทำให้เป็นคนถ่อยหรอกงั้นก็ดีแล้วล่ะขอท่านพระโคดมจงแสดงธรรมตามที่ข้าพเจ้าจะพึงรู้จักคนถ่อย หรือทำเป็นเครื่องกระทำให้เป็นคนถ่อยเถิด พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าดูก่อนพราหมณ์ถ้าอย่างนั้น ท่านจงฟังจงใส่ใจให้ดี เราจะกล่าวพระพุทธเจ้าจึงได้ตรัสคาถานี้ว่าคนถ่อยคนต่ำช้าประพฤติชั่ว20ประการเป็นไฉน 1. คนมักโกรธมีความอาฆาตมาตร้ายลบหลู่อย่างเลว มีทิฏฐิวิบัติและมีมายา 2. คนผู้เบียดเบียนสัตว์ที่เกิดหนเดียวแม้หรือเกิดสองหนไม่มีความเอ็นดูในสัตว์ 3. คนเบียดเบียนเที่ยวปล้นมีชื่อเสียงด้านร้ายว่าฆ่าชาวบ้านและชาวนิคม 4. คนลักทรัพย์ลักของที่ผู้อื่นหวงแหน ของที่ผู้อื่นไม่ได้อนุญาตให้เอาไปแม้จะอยู่ในบ้านหรือในป่าสวนไร่นา 5. คนที่กู้หนี้ยืมสินมาใช้แล้วเบี้ยวหนี้ไม่ใช้หนี้ 6. คนฆ่าคนเดินทางเพื่อชิงเอาสิ่งของเพราะอยากได้สิ่งของ หรือรอบปล้นทรัพย์ 7. คนถูกถามให้เป็นพยานแล้วกล่าวคำเท็จหรือการเป็นพยานเท็จ 8. คนผู้ประพฤติล่วงเกินในภริยาของญาติของเพื่อนด้วยข่มขืนหรือร่วมรักกันหรือเป็นชู้ 9. คนไม่เลี้ยงมารดาหรือบิดาผู้แก่เฒ่า 10. คนผู้ทุบตีด่าว่ามารดาบิดาพี่ชายพี่สาวพ่อตาแม่ยายแม่ผัวหรือพ่อผัว 11. คนผู้ถูกถามถึงประโยชน์บอกสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์พูดกลบเกลื่อนเสีย 12. คนทำกรรมชั่วแล้วมีความปรารถนาปกปิดว่าใครอย่าพึงรู้ว่าเราปกปิดกรรมชั่วไว้ 13. คนบริโภคโภชนะเมื่อไปสู่สกุลอื่นแต่ไม่ตอบแทนเมื่อเขามาสู่สกุลของตนหรือที่เรียกว่า เราไปหาเขาเลี้ยงเราพอเขามาหาเราไม่เลี้ยงเขาตอบ 14. คนผู้ล่อลวงสมณพราหมณ์หรือแม้พ่อค้าอื่นด้วยการโกหก 15. เมื่อเวลาบริโภคอาหารคนผู้ที่ด่าสมณะหรือพราหมณ์และไม่ให้อาหาร 16. คนผู้อันความโง่โมหะครอบงำแล้วปรารถนาของเพียงเล็กน้อยจึงพูดอวดอ้างสิ่งที่ไม่มีจริง 17 คนเลวทรามย่อมยกตนและดูหมิ่นผู้อื่น ด้วยมานะของตน 18 คนฉุนเฉียวมีความกระด้างปรารถนาลามก ตระหนี่โอ้อวด ไม่มีความละอายไม่สะดุ้งกลัวต่อบาป 19 คนที่ติเตียนพระพุทธเจ้า หรือติเตียนบรรพชิต หรือคฤหัสถ์สาวกของพระพุทธเจ้าที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ 20 ผู้ใดแลไม่เป็นพระอรหันต์แต่ปฏิญาณว่าเป็นพระอรหันต์เป็นคนถ่อยต่ำช้า เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสอย่างนี้แล้วอคิกภารทวาชพราหมณ์ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญภาสิทธิ์ของพระองค์แจ่มแจ้งนัก ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญภาสิทธิ์ของพระองค์แจ่มแจ้งนัก พระองค์ทรงประกาศธรรมโดยอเนกปริยาย เปรียบเหมือนหงายของที่คว่ำเปิดของที่ปิด บอกทางแก่คนหลงทาง หรือตามติดประทีปไว้ในที่มืดด้วยมุ่งหวังว่าคนมีจักษุจักเห็นรูปร่างได้ชัดแจ้ง ฉะนั้นข้าพระองค์ขอถึงพระองค์กับทั้งพระธรรมและพระภิกษุสงฆ์เป็นสรณะ ขอพระองค์ทรงจำข้าพระองค์ว่าเป็นอุบาสกผู้ถึงสรณะตลอดชีวิตแต่วันนี้เป็นต้นไป